สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้อมเมาคีนะครับ หรือต้อมอาหารไทยสายเมาครับ วันนี้ก็วันดึกๆ พอดึกๆแล้วเริ่มกลุ่มๆแล้วมันนะมันต้องมี <laughs> มันต้องมีกับแก้ม <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับ ก็วันนี้หากับแก้มครับ กับแก้มยามดึกนะ กับแก้มยามดึกก็จะมีวันนี้ เอาแบบง่ายๆโละของในตู้เย็นก็จะมีคะน้าครับคะน้า นี่คะน้า เส้นเส้นอ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะอันนี้ไปแช่น้ำมาแล้วนี่ไปแช่น้ำมาแล้ว ก็ใครเปิดมาดูตอนนี้นะครับต้องขออภัยนะครับขอประทานกราบอภัยนะฮะก็จะจะหิวหิวหน่อยครับถ้าใครเปิดมาตอนนี้ก็รู้สึกจะ กดเครื่องเล็กน้อยนะฮะ อันนี้หมูอ่านี่เครื่องปรุงก็มีเนี่ย อ่า นี่ประมาณนี้ครับอ่า ก็ผัดซีอิ๊วครับมีหมูกรอบที่เหลือในตู้เย็นนะมีหมูชิ้นอยู่หน่อยไข่กระเทียมอ่ามีประมาณนี้ครับผัดซีอิ๊วง่ายๆสไตล์ขี้เมาครับแล้วก็นี่กับแก้ม อ่าเดี๋ยวมาทำ อันนี้กะเพราหมูกรอบรวมรวมทะเลนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอเปิดหัวก่อน ฟังเสียงไปก่อน ฟังได้แค่เสียงนะ เปิดหัวก่อนครับเปิดหัวดูก่อน <laughs> เปิดรถอ่าเขาเรียกอะไรเปิดต่อมรับรสอ่า สายเมาก็จะประมาณนี้ครับ มาเริ่มเลยดีกว่า ไม่รอช้า เริ่มด้วยน้ำมันครับ อ่าใส่น้ำมันสักสองช้อนประมาณเอากะเอา ถ้าไม่ต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนสไตล์ขี้เมาอย่าไปทำอะไรให้มันซับซ้อน กระเทียม หมูนี่ก็ไปลวกมาแล้วนะหมูไปลวกมาแล้ว ใครเปิดมาตอนนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ยามดึกครับสไตล์ขี้เมาครับไข่สองฟอง ผักก็ไปลวกมาแล้ว ส่วนเส้นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยอันเนี้ยเอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อลดโซเดียมอ่า ถึงจะสายเมาแต่ก็ยังรักสุขภาพอยู่นะครับ แถวบ้านไม่ค่อยมีก็อย่างเงี้ยครับหาของกินดีกว่าเนาะ อ่าปรุงรสด้วยซอสฝาขาว ซอสฝาเขียว น้ำมัน นางรม นิดนึงพอแล้วก็ซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำอันนี้ดำจริง อ่า ค่อยๆปรุงไปครับค่อยๆปรุง ใจเย็นๆ เร่งไฟ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับก็ มาม่าผัดซีอิ๊วครับมาม่าผัดซีอิ๊ว อาหารยามดึกครับมาม่าผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวผมใส่นี่ด้วยใส่นี่ด้วยนี่เป็นไงใส่หมูกรอบด้วย หมูกรอบผมก็จะหลายวันแล้วครับ <laughs> หมูกรอบผมหลายวันแล้ว มาอยู่ในตู้เย็นหลายวันแล้วอยู่ในช่องฟรีซหลายวันแล้วสงสารมัน ก็เติมน้ำตาลตัดรสนิดนึง เป็นเมนูไม่ง่ายๆครับไม่ซับซ้อนครับง่ายๆไม่ซับซ้อนไม่เอาอะไรที่มันซับซ้อน ก็สไตล์ขี้เมาก็จะประมาณนี้ครับไม่ทำอะไรให้มันซับซ้อน ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อันนี้ก็ผงปรุงรสครับ ของผมจะไม่ได้ใส่ ผงชูรสเท่านั้นเองนะฮะ โอ้โหขอบอกหิวอ่ะ คืนนี้ต่อได้อีกยาวๆ สนุกสนาน โอ้โห หอมน่ารับประทานมาก ว้า หอมน่ารับประทานมาก อันนี้ของจริงนี่หอมน่ารับประทานมาก เขาบอกว่ามือเล็กๆให้ลงดึกๆ แล้วก็ตามนี้เลยครับพริกไทยอ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วไม่ทำอะไรซับซ้อนอย่าไปทำอะไรซับซ้อน จบแล้ว นี่เป็นไงเป็นไงไวไหม <laughs> ขอบอกว่าโหน่าทานมาก ควันกรุ่นๆโอ้โหไม่รู้กล้องได้เห็นเห็นไหมเนี่ย ขอบอกควันนี่กรุ่นเลย โอ้หอมมากเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น ยั่วๆครับยั่วๆยามดึกครับใครที่เปิดเข้ามาดูตอนนี้นะครับก็จะ เคืองๆหน่อยไม่เมาไม่อยากทำไงเวลาเมาแล้วอยากทำกับแก้มยามดึกครับ นี่ผมก็จะใส่หมูกรอบนิดนึง ผัดซีอิ๊วอ่ะ พี่ๆช่วยตั้งชื่อให้หน่อยก็ได้ตั้งชื่อให้หน่อย อ่ะ นี่ครับ เป็นไงพอหน้าตาพอพอได้นะ <laughs> หน้าตาพอได้นะ <laughs> ยั่วๆยามดึกครับท็อปปิ้งด้วยหมูกรอบนะฮะ โอ้โหร้อนๆกรุ่นๆนี่เป็นไงเป็นไง อืม เดี๋ยวชิมให้ดู มันจะร้อนนะร้อนๆหน่อยเอาน้อยๆก่อนแล้วกัน อืม โอ้โห สุดยอด อืม อืม อื้อหือ อร่อยจริงอร่อยแรง